สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือซีรีส์หนังสือเสียงชุดใหม่ Three Waves of Volunteers and the New Earth หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาในปี 2021 โดยอาจารย์ยายโดโรเลส แคนนอน สำหรับชื่อภาษาไทยของหนังสือเล่มนี้ ผมขอใช้ชั่วคราวว่า คุณเป็นหนึ่งในมนุษย์ต่างดาวที่มาช่วยโลกหรือไม่ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนโดยอาจารย์ยายผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยที่เธอเป็นนักสะกดจิตบำบัด มีความเชี่ยวชาญกับการย้อนอดีตชาติ โดยที่ภายหลัง เธอได้ผันตัวมาทำเรื่องเกี่ยวกับ UFO และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เอาล่ะครับ เรามาฟังเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้กันดีกว่า EP ที่ 1 ส่วนที่ 1 อาสาสมัคร บทนำ ตั้งแต่การผจญภัยในโลกที่ไม่มีใครรู้จักครั้งแรกของฉัน เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ฉันก็มองว่าตัวเองเป็นนักข่าว นักสืบ และผู้วิจัยเกี่ยวกับความรู้ที่สูญหาย ในความเป็นจริง ฉันเป็นนักสะกดจิตบำบัดที่เชี่ยวชาญด้านอดีตชาติ และการค้นหาต้นตอของปัญหาของผู้คนที่อยู่ในชาติอื่นๆ มากกว่าชาติปัจจุบัน เมื่องานของฉันเติบโตและแผ่ขยายออกไป ฉันจึงได้ทำการพัฒนาเทคนิคการสะกดจิตของตัวเอง ที่ช่วยให้สามารถทำการรักษาได้อย่างทันทีทันใด ดังนั้นตอนนี้ฉันจึงได้สอนเรื่องนั้นไปทั่วโลก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อฉันรู้สึกถึงแรงกระตุ้น เพื่อที่จะสอนวิธีการของตัวเองในครั้งแรก ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ เพราะเมื่อคุณได้พัฒนาบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเอง คุณจะรู้ว่ามันทำงานได้อย่างไร อย่างไรก็ดี ฉันจะสามารถสอนเรื่องนี้ให้คนอื่นเข้าใจได้หรือไม่ นั่นคือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ฉันรู้ว่าตัวเองย่อมไม่มีวันรู้ได้เลย หากไม่ได้ทดลองดู มีผู้คนจำนวนที่มากเกินไป และลูกค้าของฉันบางคนด้วย ที่หวาดกลัวที่จะล้มเหลว จนไม่กล้าแม้แต่จะลอง ดังนั้นฉันจึงเริ่มสอนในปี 2002 และตอนนี้มันก็ได้แพร่หลายไปทั่วโลก และนักเรียนต่างก็รายงานปาฏิหาริย์แบบเดียวกับที่ฉันเคยประสบมา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจมากๆ บางคนถึงกับพยายามหาวิธีใช้เทคนิคที่ฉันไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยด้วยซ้ำ คุณครูจะมีความพึงพอใจอะไรที่มากไปกว่า การให้นักเรียนทำตามสิ่งที่พวกเขาได้รับการสอน และไม่หวาดกลัวที่จะก้าวไปไกลกว่านั้น เพื่อสำรวจเส้นทางที่ตัวเองไม่รู้จัก วิธีการของฉันไม่เหมือนกับวิธีการสะกดจิตที่ล้าสมัยอื่นๆที่สอนว่าคุณต้องทำตามที่เขาบอกเป๊ะๆโดยห้ามเบี่ยงเบนไปจากบทที่ให้ไว้แม้แต่คำเดียวในการสอนของฉัน ฉันต้องการให้นักเรียนเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คืออะไร เพื่อที่เขาจะสามารถคิดด้วยตัวเองได้ ตราบใดที่ลูกค้าไม่เป็นอันตรายก็ย่อมมีอิสระที่จะทดลองได้ ฉันพบว่าวิธีการแบบนี้มีความยืดหยุ่นมากๆวิธีการจึงเป็นสิ่งที่มีชีวิตและสามารถพัฒนาต่อไปได้ หลายต่อหลายครั้งหลังจากหลายปีที่ผ่านมา ฉันยังคงกลับมาบ้านและบอกจูเลียลูกสาวของฉันว่า เดาดูซิว่าแม่ได้เรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้ พวกเขาบอกฉันหลายครั้งว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆเว้นแต่คุณจะสร้างมันขึ้นมาเองอะไรก็เป็นไปได้คุณถูกจำกัดด้วยจินตนาการของตัวเองเท่านั้น ฉันคิดว่าความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เป็นสิ่งซึ่งฉุดรั้งนักบำบัดหลายคนเอาไว้ พวกเขากลัวที่จะทดลองอะไรใหม่ๆและคิดค้นสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง หลักๆที่ทำให้เทคนิคของฉันแตกต่างออกไปก็คือ ฉันทำงานในภวังค์หรือทรานซ์ในระดับลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันคือระดับเดียวกับการนอนหลับ เทคนิคของคนอื่นๆส่วนใหญ่นั้นมักจะพาลูกค้าเข้าสู่ภวังค์ในระดับที่ตื้นกว่าซึ่งจิตสำนึกสามารถเข้ามาแทรกแซงได้ จนเมื่อคุณพาบุคคลนั้นไปสู่ระดับที่ลึกที่สุด เราจะสามารถสื่อสารโดยตรงกับพลังงานจากต้นกำเนิดและพลังแห่งการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ได้ ฉันได้ค้นพบวิธีการในการติดต่อกับพลังงานต้นกำเนิดของความรู้ทั้งปวงแล้ว นี่คือแหล่งที่มาของข้อมูลที่ฉันได้เขียนออกมา และนี่คือส่วนที่ดำเนินการเยียวยาให้เกิดขึ้นได้อย่างทันที พวกเขาคือความรักที่เปี่ยมล้นและการให้อภัยที่สูงยิ่ง ฉันเรียกพวกเขาว่าจิตใต้สำนึกเพราะไม่รู้ว่าจะเรียกชื่ออะไรในตอนแรก จนเมื่อฉันถูกขอให้นิยามพวกเขาหน่อยฉันจึงบอกว่าคุณสามารถเรียกพวกเขาว่าตัวตนขั้นสูงจิตสำนึกที่สูงกว่าหรือจิตวิญญาณสูงสุดก็ได้มันยิ่งใหญ่และมโหฬารมากๆมันมีคำตอบสำหรับทุกอย่างดังนั้นพวกเขาบอกว่าไม่สนใจหรอกว่าฉันจะเรียกชื่ออะไรเพราะยังไงพวกเขาก็ไม่มีชื่ออยู่แล้ว นักเรียนของฉันบางคนแนะนำให้เรียกมันว่าจิตเหนือสำนึกแทนที่จะเป็นจิตใต้สำนึก ฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ฉันรู้แค่ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปนั้นได้ผล ดังนั้นอะไรไม่เสียก็อย่าเพิ่งไปซ่อม ในช่วงปีแรกๆในการทำงานของฉัน มันได้ผ่านเข้ามาเป็นระยะและแบบละเอียดอ่อน ซึ่งฉันเองก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองกำลังพูดคุยอยู่กับอะไรกันแน่ ต้องใช้เวลาอยู่หลายปีในการทำงานกับมัน ก่อนที่ฉันจะรู้ว่าตัวเองไปพบกับอะไรเข้า จากนั้นจึงเกิดกระบวนการเพื่อที่จะเรียกหามันในทุกๆเซสชั่นการสะกดจิต สิ่งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่ามากๆกับงานของฉัน ผู้คนพากันพูดว่า คุณไม่รู้หรอกหรือว่าคุณกำลังสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมา ฉันบอกพวกเขา ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเขาต่างหากที่ทำ ฉันเป็นเพียงแค่ผู้อำนวยความสะดวก พวกเขาทำงานทั้งหมด สิ่งที่แสนประเสริฐและมหัศจรรย์นี้ รู้ทุกๆเรื่องของทุกๆคน และมันห่วงใยทุกคนอย่างลึกซึ้ง ไม่มีความลับใดๆ พวกเขารู้จักคุณดีกว่าที่คุณรู้จักตัวเองเสียอีก ดังนั้นเมื่อมีลูกค้ามาหา ฉันรู้ว่าลูกค้าจะได้รับในสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ที่จิตใต้สำนึกคิดว่า เป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาที่จะทำความเข้าใจ ฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ดังนั้นจึงไม่สามารถควบคุม หรือชักจูงให้การสะกดจิตเป็นแบบใดได้เลย ฉันทำงานร่วมกับพวกเขามาเป็นระยะเวลานาน จนฉันมักจะรู้คำตอบล่วงหน้าบางส่วนเสมอ เพราะมันจะเหมือนกันตลอด แต่มันก็ไม่เคยเป็นสิ่งที่ฉันจะสามารถคิดออกได้ด้วยการใช้ตรรกะเหตุผล พวกเขามีตรรกะทั้งหมดเป็นของตัวเอง ดังนั้นฉันจึงบอกลูกค้าว่าไม่เคยรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการสะกดจิตนี้ มันแตกต่างออกไปในแต่ละครั้ง แต่มันไม่เกินความสามารถในการรับมือของพวกเขา ฉันไม่เคยรู้ว่าคำตอบจะเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องกรรมหรืออย่างอื่น แต่ตอนนี้คำตอบดูเหมือนจะเน้นไปที่อย่างอื่นมากกว่า และแนวคิดของฉันที่เกี่ยวข้องกับสามคลื่นแห่งอาสาสมัครก็ได้ก่อตัวขึ้น ฉันเป็นคนแรกที่ยอมรับว่า มุมมองเรื่องการเปลี่ยนแปลงระดับดาวเคราะห์นี้ เป็นสิ่งที่ทั้งน่าเหลือเชื่อ และสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างน่าตื่นตะลึง เป็นเวลา 25 ปี ที่ฉันได้สืบสวนการพบเห็น UFO และคดีลักพาตัวที่น่าสงสัยมากมาย ส่วนใหญ่ของเรื่องราวเหล่านั้นได้ถูกรายงานไว้ในหนังสือเล่มต่างๆของฉัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนังสือผู้พิทักษ์หรือ The Custodian และฉันได้พบข้อมูลและคำตอบมากมายสำหรับคำถามที่ผู้สืบสวนคนอื่นๆทำได้แค่เพียงหลีกเลี่ยงไปเท่านั้น มนุษย์ต่างดาวได้ให้คำตอบแก่ฉันอย่างเอื้อเฟื้อสำหรับคำถามใดๆก็ตามที่ฉันจินตนาการได้ ฉันคิดว่าไม่มีอะไรหลงเหลือให้สำรวจอีกแล้วในสาขานี้ แต่พวกเขาทำให้ฉันต้องประหลาดใจอีกครั้ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันเริ่มเห็นเรื่องราวที่ใหญ่กว่า ที่อยู่เบื้องหลังการพบเห็น และการตรวจสอบ UFO และอื่นๆ ฉันคิดว่าในที่สุดตัวเองก็สามารถไขปริศนาความเกี่ยวข้องของพวกเขาที่มีต่อสายพันธุ์มนุษย์ได้หมดแล้ว แต่ในระหว่างเซสชั่นหนึ่งในปี 2009 ในที่สุด ฉันก็ได้พบสิ่งที่คิดว่าเป็นชิ้นส่วนที่หายไปของภาพจิ๊กซอว์ของ UFO ทั้งหมด หลอดไฟที่อยู่บนศีรษะของฉันสว่างวาบ และสิ่งต่างๆก็เริ่มลงล็อกเหมาะเจาะ ไม่นานฉันก็ตระหนักว่าตัวเองได้มีชิ้นส่วนครบอยู่กับตัวมาตลอดอยู่แล้ว ตลอดการทำงานของฉัน โดยเฉพาะซีรีส์หนังสือ ความลับของจักรวาล พวกเขาได้ผ่านเข้ามาอย่างมากมาย พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ที่กระจัดกระจายอยู่กับลูกค้าหลายพันคน ในระหว่างการสะกดจิตบำบัดของเรา ฉันได้รวบรวมเรื่องราวบางส่วนเข้าด้วยกัน และคิดว่าได้มีภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทันใดนั้น ฉันก็ค้นพบว่ายังมีอะไรที่มากกว่านี้ และมันอยู่ตรงหน้าฉันมานานหลายปีแล้ว ฉันอาจจะยังไม่มีเรื่องราวทั้งหมดอย่างครบถ้วน ซึ่งฉันแน่ใจว่าเรื่องราวที่น่าประหลาดใจยังคงมีต่อไปตลอดเส้นทาง แต่ถึงที่สุดก็ถึงเวลาที่ผ้าม่านจะถูกเปิดออกแล้ว ผ้าม่านเองก็มีความเบาบางลงเรื่อยๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และฉันสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้ ระหว่างที่ได้ทำการบำบัดของฉัน มีผู้คนจำนวนมากขึ้นที่ได้มีการตระหนักว่า การใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนั้น ไม่ใช่เหตุผลที่พวกเขามาอย่างโลกใบนี้ คำตอบต่างๆ ถูกส่งออกมาเรื่อยๆ เซสชั่นแล้วเซสชั่นเล่า คำพูดเช่น ถึงเวลาตื่นได้แล้ว คุณมีภารกิจ ถึงเวลาเริ่มต้นแล้ว หยุดเสียเวลาเสียที เวลาเพื่อลงมือทำสิ่งที่คุณตั้งใจมาทำบนโลกให้สำเร็จ กำลังถดถอยลงไปเรื่อยๆ ตลอด 40 ปีที่ฉันได้มีส่วนร่วมในการสะกดจิตบำบัดและอดีตชาติบำบัดนั้น รูปแบบก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่เสมอ แน่นอนไม่ว่ากฎเกณฑ์ใดๆ ก็ย่อมมีข้อยกเว้นอยู่ตลอด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันลงมือเขียนหนังสือเล่มนี้ ตามกฎแล้ว ลูกค้าจะถอยกลับไปสู่อดีตชาติที่เหมาะสมที่สุด เพื่ออธิบายปัญหาที่พวกเขากำลังประสบอยู่ในชาติปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาเกี่ยวกับการงาน หรือปัญหาสุขภาพ คำตอบมักจะสืบย้อนไปถึงชาติก่อนชาติเดียว หรือหลายๆชาติที่มีรูปแบบของการใช้ชีวิตที่คล้ายคลึงกัน ที่พวกเขาได้กระทำกรรมเดิมซ้ำกับผู้คนเดิมๆ ฉันรู้ว่าคำตอบคือต้องทำลายวงจรนี้ และสามารถทำได้โดยจิตใต้สำนึกของพวกเขาจะเป็นสิ่งที่แสดงให้พวกเขาเห็นความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น จากนั้นพวกเขาก็จะได้รับการเยียวยาและหยุดวงจรได้ อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รูปแบบงานของฉันเริ่มเปลี่ยนไป และฉันก็ได้พบกับลูกค้าประเภทอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ต้องขอเน้นย้ำว่าถ้ามองจากภายนอกไม่มีอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับผู้คนเหล่านี้ใดๆทั้งสิ้น พวกเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป พวกเขามาหาฉันเพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ แต่คำตอบที่ออกมาระหว่างการทำเซสชั่น เป็นสิ่งสุดท้ายที่จิตสำนึกของพวกเขาจะสามารถจินตนาการได้ ดูเหมือนว่าพวกเราล้วนเป็นมนุษย์ที่มีแง่มุมหลากหลายจริงๆ เรามองชีวิตของเราผ่านมุมมองเดียว โดยไม่เคยรู้เลยว่ามีชั้นอื่นๆที่อยู่ภายใต้ผิวหน้าเลย จิตสำนึกของเราไม่รู้เรื่องนี้ แต่ว่าพวกมันก็ส่งอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตของเรา มีอะไรบางอย่างที่เกินกว่าเราจะจินตนาการได้ ซึ่งในนั้นมีภาพลวงตาอยู่ด้วย เราคิดว่าเรารู้จักตัวเอง แต่เรารู้จักตัวเองจริงๆแน่หรือ จบบทนำ บทที่ 1 การค้นพบคลื่นทั้ง3ส่วนที่ 1 งานวิจัยของฉันในสาขาด้านการสะกดจิต ได้พาฉันให้เดินทางข้ามกาลเวลาและสถานที่อย่างเหนือจินตนาการ เพื่อทำการสำรวจประวัติศาสตร์ของอดีต และความเป็นไปได้ของอนาคต เมื่อฉันได้เริ่มทำการสืบสวนผ่านอดีตชาติบำบัด ฉันคิดว่าตัวเองจะได้พบเฉพาะคนที่ระลึกชาติบนโลกได้เท่านั้น เพราะโดยธรรมชาติแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่เราได้รู้มา ระบบความเชื่อของฉันได้รับการยืดออกและแผ่ขยายออกไปมาก ในช่วงตลอด 40 ปีที่ผ่านมา ขณะที่งานของฉันก้าวหน้า ฉันก็ได้รับข้อมูลมากมายเกี่ยวกับจุดกำเนิดของชีวิตบนโลก ฉันถูกบอกว่าบัดนี้ถึงเวลาสำหรับความรู้เหล่านี้ที่จะเผยออกมาแล้ว เนื่องจากพวกเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ มิติใหม่ ซึ่งข้อมูลนี้จะได้รับการชื่นชมและถูกนำไปใช้ได้ด้วย ระหว่างที่ฉันทำงาน ฉันก็ได้ยินเรื่องที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนประกอบไปด้วยพลังงาน รูปร่างและรูปทรงนั้น เป็นสิ่งซึ่งถูกกำหนดด้วยความถี่และการสั่นสะเทือนเท่านั้น พลังงานไม่มีวันตาย มันแค่เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้น ฉันได้รับแจ้งว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนและความถี่ของมันเองและเตรียมก้าวเข้าสู่มิติใหม่ มีมิติมากมายนับไม่ถ้วนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เราไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้เพราะว่าเมื่อมีการสั่นสะเทือนที่เร็วขึ้นพวกมันจะมองไม่เห็นด้วยดวงตาของเรา สิ่งสำคัญสำหรับเราที่ต้องรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่มิติใหม่นี้ให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในนั้นแล้วและจุดสูงสุดของมันกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า โลกเป็นโรงเรียนที่เราเข้ามาเพื่อทำการเรียนรู้บทเรียน แต่โลกไม่ใช่โรงเรียนเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คุณเองอาจเคยอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่นในมิติอื่น คุณได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้เลย ผู้คนมากมายที่ฉันเคยทำงานด้วยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้ย้อนอดีตชาติของเขาเองจนพบว่าเขาเคยเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะที่เปี่ยมสุข พวกเขาไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมาสู่ความหนาแน่นและสภาวะที่เป็นลบของโลก เป็นพวกเขานี่เองที่ขันอาสาจะมาช่วยเหลือมนุษยชาติและช่วยเหลือโลกในเวลานี้ ฉันได้ประสบกับสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นสามคลื่นของดวงวิญญาณใหม่เหล่านี้ที่ได้มาเกิดบนโลก ที่พวกเขามาในช่วงเวลานี้เพราะมีคนส่วนใหญ่ได้กลับชาติมาเกิดครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะติดอยู่ในบ่วงกรรมจนไม่อาจก้าวหน้าไปได้ไกลมากกว่านี้เหล่าผู้ที่ยังติดอยู่ได้สูญเสียการมองเห็นจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตบนโลกของตัวเองไปเสียแล้ว ในช่วงแรกๆของการทำงานรวมทั้งในหนังสือเล่มแรกๆด้วย ฉันเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะได้มาเกิดเป็นภพชาติแรกบนดาวโลกในยุคสมัยปัจจุบันของเรา ฉันคิดว่ามันต้องเป็นกระบวนการแบบค่อยเป็นค่อยไป ผ่านรูปแบบชีวิตที่หลากหลายก่อนที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ทั้งอากาศหินดินพืชสัตว์วิญญาณแห่งธรรมชาติและกลายมาเป็นมนุษย์ในที่สุด ฉันคิดว่าเมื่อจิตวิญญาณตัดสินใจว่าพร้อมที่จะทดลองชีวิตในฐานะมนุษย์แล้วจิตวิญญาณนั้นก็คงไปอยู่ในสังคมดึกดำบรรพ์เพื่อที่จะค่อยๆปรับตัวอย่างช้าๆฉันคิดว่าไม่มีทางเลยที่จู่ๆวิญญาณจะกระโดดเข้าสู่ยุคสมัยปัจจุบันแห่งความเร่งรีบเป็นยุคสมัยของเราอย่างกระทันหันด้วยพลังงานที่วุ่นวายทั้งหมดเหล่านั้น มันคงจะมากเกินกว่าจิตวิญญาณใหม่ที่มาจุติจะทานทนได้ แต่แล้วในปี 1986 ฉันได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมาชื่อว่าต่างดาวผู้ดูแลสวนหรือ Keepers of the Garden ที่เนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่อ่อนโยนที่ได้มามีประสบการณ์ชาติแรกของเขาบนโลก ก่อนหน้านี้เขามีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นและมิติอื่นมาโดยตลอด แต่ในเซสชั่นแรกๆนั้นเขากลับบรรยายหลายอดีตชาติของตัวเองที่เกิดขึ้นบนโลก ฉันเลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ การกลับชาติมาเกิดเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงกันแน่ แต่แล้วฉันก็ได้รับคำอธิบายครั้งแรกของทฤษฎีการประทับความทรงจำหรือ imprint ผู้คนที่อาศัยอยู่บนโลกหลายภพชาติจนนับไม่ถ้วนจะมีความทรงจำเกี่ยวกับประสบการณ์เหล่านี้เก็บอยู่ในคลังความทรงจำของจิตใต้สำนึกขณะที่จิตสำนึกของแต่ละคนจะไม่สามารถรับรู้ความจำที่ถูกฝังเหล่านั้นได้ มันจะถูกเก็บไว้โดยเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อช่วยพวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคของการใช้ชีวิตในฐานะเป็นมนุษย์หากปราศจากความทรงจำเบื้องหลังนี้แล้วล่ะก็เราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตบนโลกได้ ทารกแรกเกิดจะดูเหมือนมายังโลกด้วยความสดใหม่ในหัวว่างเปล่าจนกระทั่งได้รับการสอนจากพ่อแม่และสังคม แต่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยสิ่งที่เรียกว่าทารกนั้นจริงๆแล้วเป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่มากๆที่ได้ผ่านการเดินทางหลายร้อยครั้งในฉากอันซับซ้อนที่เราเรียกขานกันว่าชีวิต ความทรงจำที่ถูกเก็บไว้นี้ทำให้พวกเขามีบางสิ่งเพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงโดยไม่รู้ตัว เกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตในฐานะของการเป็นมนุษย์ได้ แต่จิตวิญญาณที่มาเกิดแบบใหม่เอี่ยมบนโลกจะไม่มีภูมิหลังแบบนั้น และพวกเขาก็อาจเกิดความสับสนเป็นอย่างมาก เว้นก็แต่จะได้รับความช่วยเหลือด้วยแนวคิดอันชาญฉลาดที่ได้รับการพัฒนาจากโลกวิญญาณที่เรียกกันว่าการประทับความทรงจำ ตอนที่จิตวิญญาณดวงหนึ่งอยู่ในโลกวิญญาณมันจะได้เห็นว่ารูปแบบของชีวิตแบบใดที่มันจะต้องเข้าสู่ในชาติต่อไป และมันจะวางแผนของสิ่งที่มุ่งหวังที่ตั้งใจจะมาทำให้สำเร็จ นอกจากนั้นมันยังทำสัญญากับจิตวิญญาณดวงอื่นๆเพื่อชดใช้กรรมที่ค้างค้างกันอยู่ด้วย ทว่าหากจิตวิญญาณไม่เคยมีประสบการณ์บนโลกเป็นของตัวเองมาก่อน พวกมันก็จะถูกพาไปยังห้องสมุด ลูกค้าของฉันหลายคนได้อธิบายห้องสมุดนี้ในลักษณะเดียวกันมันเป็นสถานที่ที่ความรู้ทั้งมวลถูกเก็บเอาไว้ ทุกสิ่งที่เคยถูกเรียนรู้มาก่อนแล้วจะถูกรับรู้ตลอดไป นอกจากนี้ยังมีบันทึกอากาชิก ซึ่งเป็นบันทึกของชีวิตทุกชีวิตที่มีมานับตั้งแต่การสร้างสรรค์ครั้งแรก ด้วยการปรึกษาและคำแนะนำมากมายจากบรรณารักษ์ จิตวิญญาณจะเลือกชีวิตในชาติที่ต้องการ เพื่อทำการประทับความทรงจำกับรูปแบบของจิตวิญญาณเอาไว้ สิ่งเหล่านี้เปรียบเทียบเหมือนกับการซ้อนทับหรือเป็นภาพยนตร์ มันค่อนข้างเหมือนกับการไปห้องสมุดเพื่อทำการค้นคว้า และการไปค้นหาหนังสือจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อหาข้อมูลที่ถูกต้อง การประทับความทรงจำนี้ได้กลายมาเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นของความทรงจำสำหรับจิตวิญญาณที่มาเกิดใหม่ในครั้งแรก ในตอนที่ทำงานกับลูกค้า ฉันถามว่าจะบอกได้อย่างไรว่า ความทรงจำที่เกิดจากการถอยไปอดีตชาตินั้น เป็นของจริง หรือเป็นการประทับความทรงจำ ฉันถูกบอกว่าไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ เพราะทุกสิ่งไม่ใช่แค่ความทรงจำเท่านั้น แต่สภาวะอารมณ์และทุกๆสิ่งที่ประกอบขึ้น จนกลายเป็นชีวิตนั้นๆ ก็จะถูกประทับลงมาด้วย พวกเขากล่าวว่า พวกมันได้ถูกใช้เพื่อเป็นการอ้างอิงสำหรับจิตวิญญาณเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ใช่อะไรที่สำคัญอยู่แล้ว ชีวิตของผู้ที่มีชื่อเสียงหลายๆคนมักจะถูกนำมาใช้เพื่อประทับความทรงจำ สิ่งนี้สามารถใช้เพื่อการอธิบายต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ที่กังขาว่าการกลับชาติมาเกิดนั้นไม่มีอยู่จริง เพราะมีหลายคนที่อ้างว่าเขาเป็นคนสำคัญคนเดียวกัน การประทับความทรงจำสามารถมอบคำตอบต่อคำโต้แย้งนั้นได้ ฉันถามพวกเขาว่าถ้างั้นนั่นจะไม่หมายความว่าการกลับชาติมาเกิดไม่มีอยู่จริงได้ไหม ถ้าใครต่อใครก็สามารถประทับความทรงจำจากชีวิตอื่นๆ มากกว่าการใช้ชีวิตตามประสบการณ์จริงของตัวเองได้ พวกเขาตอบว่าไม่ เพราะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่มีการใช้ชีวิตจริงๆ เพื่อที่จะได้มีวัตถุดิบหรือความทรงจำเก็บเอาไว้ นี่จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง และเป็นวิธีการที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้ดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา สามารถปรับตัวเข้ากับโลกที่ไม่คุ้นเคยและวุ่นวายได้ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมายังโลก หากไม่มีการเตรียมพร้อม จิตวิญญาณที่อ่อนโยนจะไม่มีอะไรให้เชื่อมโยง และไม่สามารถรับมือสิ่งต่างๆได้อย่างสิ้นเชิง หลังจากประสบการณ์ครั้งแรกของฉันกับฟิล ชายหนุ่มจากหนังสือต่างดาวผู้ดูแลสวน ฉันก็เริ่มพบจิตวิญญาณใหม่ๆเหล่านี้ได้บ่อยยิ่งขึ้น กรณีเหล่านี้ได้มีการอธิบายไว้ในชุดหนังสือ ความลับของจักรวาล ดังนั้น สิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่หายาก จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้น พวกเขาหลบซ่อนตัวเองอยู่เบื้องหลังการประทับความทรงจำของภพชาติจากคนอื่น และนี่คือสิ่งที่ถูกนำเสนอต่อนักสะกดจิตและผู้สืบสวนคนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในระดับภวังค์ตื้นๆเท่านั้น เนื่องจากการประทับความทรงจำถูกเลือกเพื่อจุดประสงค์ที่จะใช้ชีวิตในภพชาติของพวกเขา ชาติที่แล้วที่ปรากฏออกมาจะช่วยตอบคำถามบางข้อได้ แต่ไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุด ด้วยภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึก ที่จะมอบเฉพาะสิ่งที่ลูกค้ารับมือได้เท่านั้น และเรื่องเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ทำการสะกดจิตเช่นเดียวกัน หากพวกเขาเอาแต่ใช้แค่ก้าวเล็กๆไปสู่สิ่งที่ไม่รู้ พวกเขาจะไม่มีทางรับคำตอบที่ซับซ้อนใดๆได้ ฉันเองก็ไม่ต่างกันที่จะไม่ได้รับข้อมูลที่ว่านี้ จนกว่าตัวฉันจะพร้อมที่จะขยายความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อไม่นานมานี้เอง ฉันก็ยังคิดเลยว่าวิญญาณบริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่มาที่นี่ครั้งแรก เป็นสิ่งที่หาเจอได้ยาก แต่ตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นสิ่งที่ปกติไปแล้ว จิตใต้สำนึกไม่พยายามที่จะปกปิดเรื่องนี้อีกต่อไปด้วยซ้ำ จบเนื้อหาของ EP ที่ 1 สำหรับผู้ที่สนใจหนังสือเรื่องต่างดาวผู้ดูแลสวน หรือ Keeper of the Garden ที่อาจารย์ยายโดโรเลสได้พูดถึงไว้ในคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูที่ playlist ในช่อง Book for Life ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำหนังสือเสียงต่างดาวผู้ดูแลสวนไว้ครบถ้วนแล้ว สามารถย้อนกลับไปฟังได้เลยนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ